สวัสดีค่ะ ยายฉิมค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายฉิมด้วยนะคะ ขอความสวัสดีมงคล ความโชคดี ความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดแด่ท่านทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ คำทำนายดวงตามราศีเกิดของชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ มีพื้นฐานดวงเป็นคนที่มีความละเอียดละออรอบคอบมี ชีวิตที่เป็นระเบียบ เข้ากับคนได้ดีเพราะมีมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศ แต่ส่วนตัวจะไม่ค่อยชอบงานสังสรรค์ เพราะลึกๆแล้วคุณเป็นคนขี้อาย แม้จะมีเพื่อนฝูงมากก็ตาม ส่วนตัวของชาวราศีกันแล้ว ทำคุณประกอบอาชีพใดๆก็มักจะไม่ยั่งยืน มักจะเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง แม้จะรับราชการอยู่ก็อยู่ได้ไม่ยืดยาวนัก ชาวราศีกันเป็นคนที่ชอบเจรจา นิ่มนวล มีวาจาเป็นเสน่ห์ คนนับหน้าถือตา เพราะวาจาที่น่าเชื่อถือ แต่ขณะเดียวกันวาจาของคุณก็ขาดความเด็ดเดี่ยว ขาดความเด็ดขาด เข้มแข็ง ไม่หนักแน่นเรียกว่าปากดีหรือดีแต่ปาก ชาวราศีกันมักจะเข้าหาผู้ใหญ่เก่ง ผู้อาวุโสกว่าหรือญาติผู้ใหญ่มักให้ความเอ็นดูรักใคร่ ชาวราศีกันที่เป็นหญิงจะมีนิสัยเป็นหญิงเต็มร้อย รักการบ้านการเรือน ดูแลครอบครัวดี ถ้าเป็นผู้ชายก็มักจะมีนิสัยหญิงซ่อนอยู่ลึกๆ คือเป็นคนอ่อนไหว ขี้ใจน้อย คนข้างนอกอาจมองไม่เห็นนิสัยส่วนนี้ของคุณ แต่ตัวคุณจะรู้เอง ชาวราศีกันจะต้องใช้ความพยายามอย่างหนักกว่าจะสร้างหลักปักฐาน ให้มันคงได้มากกว่าชาวราศีอื่นๆ แต่ตัวคุณเองก็มักจะเป็นคนที่เปลี่ยนหานให้ กว่าที่จะตั้งตัวได้ก็เข้าสู่บั้นปลายของชีวิต แต่คุณก็ยังโชคดีที่ได้รับมรดกตกทอดหรือมีสินทรัพย์อื่นที่ผู้ใหญ่มอบให้ เพื่อใช้แปลงให้เป็นทุนเลี้ยงชีพ โรคประจำตัวของชาวราศีกันนี้จะมีโรคเกี่ยวกับขา จะมีแผลเป็นที่ขาหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับขา ควรหมั่นระวังและไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางรักษาให้ดี ช่วงวัยกลางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเดิน และโรคที่เกี่ยวกับความดันโลหิต ควรจะดูแลเรื่องโภชนาการตั้งแต่ยังหนุ่มสาวนะคะ อย่านิ่งนอนใจ อาชีพที่เหมาะสมกับชาวราศีกันย์ อาชีพรับราชการ เป็นครูอาจารย์หรือวิทยากรฝึกอบรมต่างๆ นักประชาสัมพันธ์ การตลาด หรืองาน อิสระทนายความ หรือผู้ที่ต้องใช้การเจรจา ใช้วาจา เช่นนักการทูต นักข่าวนักหนังสือพิมพ์ หรือกิจการเกี่ยวกับหนังสือ หรือประกอบการค้าขายอาหารของกินนะคะ เรามาดูคู่กันเนื้อคู่ของชาวราศีกันย์ คู่ที่จะอยู่กับชาวราศีกันย์และช่วยส่งเสริมความร่ำรวยรุ่งเรืองให้กับชาวราศีกันย์เป็นอย่างดีก็คือชาวราศีพิจิก ชีวิตอยู่ด้วยกันจะมีความสุขห่วงใยอาทรซึ่งกันและกัน หากต้องการเสริมความสุขเพิ่มเติมทัศนคติให้เกิดความสมดุล ต้องเลือกชาวราศีสิงห์เป็นคู่สร้าง ชีวิตคุณจะได้มีการเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่แล้วมีความสุขดี หรือหากต้องการคู่บุญเสริมดวงด้านการงาน คุณควรเลือกคู่เป็นชาวราศีกุม อยู่ด้วยกันแม้จะไม่หวานแหววแต่เจริญก้าวหน้าในเรื่องการงานการเงินดีมากค่ะ สีนำโชคเสริมเสน่ห์สำหรับชาวราศีกันย์ สีเทาสีฟ้าอมเขียว จะช่วยเสริมเสน่ห์โชคลาภ สีน้ำตาลสีทองเสริมบารมีให้มีคนนับหน้าถือตา สีเหลืองสีครีมจะช่วยเสริมโภคทรัพย์ให้คุณร่ำรวย สีเขียวสีขาวเสริมค่าทาสบริวาร สีน้ำตาลสีดำจะช่วยคุ้มครองรักษาและป้องกันภัยอันตราย อัญมณีนำโชคสำหรับชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ควรเลือกสวมเครื่องประดับพลอยสีน้ำเงินเช่นไพริน จะช่วยเสริมเสน่ห์เพิ่มความเชื่อมั่นให้ตนเอง ให้คุณได้ประสบชัยชนะและความเป็นผู้นำ หากต้องการความสงบในจิตใจเสริมความรักให้สดใสซาบซ่า ควรเลือกเครื่องประดับที่ทำจากอะความาริน แต่หากต้องการเสริมความรู้ช่วยให้มีทัศนคติที่กว้างไกลเปิดใจรับเรื่องต่างๆให้เลือกเครื่องประดับที่ทำจากโซดาไลม์แทนนะคะ คำทำนายนี้มีผลแค่เพียง 20% ส่วนที่เหลือท่านต้องสร้างด้วยตัวท่านเองนะคะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอความสวัสดีมงคลจงบังเกิดแต่ท่านทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ